โจทย์อนุกรม 5 แบบค่ะ ออกสอบ TGAT บ่อยมากนะคะ น้องม.6 ต้องดูนะ คลิปนี้ค่ะ พี่จะไม่ได้มาสอนทำนะคะ แต่จะเอาโจทย์ที่มันออกข้อสอบบ่อยๆ มาให้ดูทั้งหมด 5 แบบ เราจะได้แยกออกว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ตอนเจอข้อสอบจะได้แยกถูกแล้วก็คิดออกเร็วๆอะค่ะ แบบแรกนะคะคือแบบผสมนะคะ แบบผสมมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็คือน้องสังเกตไหมว่าบางครั้งเนี่ยมันก็บวกเพิ่มขึ้นมา บางครั้งมันก็ลดลงเนี่ย แต่ว่ามันจะไล่หาเป็นชั้นๆนี่แหละ ไล่หาไม่รู้ว่าจะกี่ชั้นนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะออกแบบนี้แหละ 3 ชั้นนะคะ เนี่ยชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 แล้วก็ชั้นที่ 3 ซึ่งชั้นที่3อ่ะมันจะเจอค่าคงตัวแหละ เห็นไหมแล้วเราก็ค่อยไล่หาย้อนกลับไปนะคะ โจทย์แบบนี้นะคะ ปีล่าสุดออกแนวนี้เลยนะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะ ต่อไปแบบที่ 2 ค่ะ แบบที่2นะคะเป็นแบบยกกำลังนั่นเองนะคะ ยกกำลังจริงๆมันไม่ได้มี pattern ตายตัวนะคะ บางคนอาจจะมองเป็นลักษณะอย่างอื่นก็ได้ แต่พี่เห็นว่าอะไรที่มันเห็นเป็นเลขยกกำลังอย่างเงี้ย พี่ก็เลยเอามาใส่เป็นแบบนี้ไว้ให้เฉยๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็น 3 ยกกำลังที่เป็นอะไรคะจำนวนคู่นั่นเองนะคะ มันก็จะได้เลขนี้เห็นไหมต่อไปแบบที่ 3 ค่ะ แบบที่ 3 เป็นแบบเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ก็เอามาให้ดูทั้งหมด 2 ตัวอย่างนั่นเอง ตัวอย่างแรกเป็นเพิ่มขึ้นแบบการคูณนั่นเองเห็นไหมคะ ก็เกิดจากการที่เอาอะไรคะ ตัวถัดไปเนี่ย1คูณ4แล้วได้ 4 ตัวนี้เห็นไหมคะ4คูณ4แล้วได้ 16 ตัวนี้4คูณ16แล้วได้ 64 ตัวนี้ ฉะนั้นเลขที่หายไปมันก็คือ 16คูณ64 แล้วถึงได้ 1024 เนี่ยประมาณเนี่ย ส่วนอันล่างก็เป็นตัวอย่างเป็นการบวกนั่นเองนะคะ ก็ลองไปดูเอานะคะ ต่อไปแบบที่ 4 แล้วค่ะ แบบที่ 4 นะคะ เป็นแบบข้ามชุดนั่นเอง ข้ามชุดก็คือเราจะไม่มองตัวเลขที่มันอยู่ติดกันซะทีเดียว แต่เราจะมองแบบข้ามตัวเลข ส่วนใหญ่ข้อสอบชอบออกแบบเว้นตัวอะอันเนี้ย ตัวอย่างที่พี่เอาให้ดูอย่างเช่น 2 แล้วไป 6 นะคะ เนี่ย 2 ไป 6 6 ไป 18 18 ไป 54 แล้วก็ 10 ไป 8 8 ไป 6 อย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ว่าตอนมันเว้นน่ะ รูปแบบมันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างอันล่างเนี่ยมันเป็นการคูณ 3 น้องเห็นปะ แต่ข้างบนเป็นการลดลงทีละ 2 เห็นไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหา pattern เอาเองแหละนะ ต่อไปค่ะแบบสุดท้ายพี่เอามาเป็นคำว่าแบบอื่นๆแล้วกัน เพราะว่ามันหลากหลายอ่ะ อย่างอันเนี้ยบางคนมองอย่างเงี้ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหายังไงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วข้อนี้มันไม่ยาก มันคือการเอา-6อะค่ะ ไปคูณกับเลขแต่ละตัวหมดเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้เลขตัวถัดไปนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกเอามาให้เฉยๆจริงๆนะคะ TGAT2 เนี่ยเรื่องอนุกรมยังมีแนวโจทย์อีกมากมาย อันนี้แค่เพียงตัวอย่างน้อยๆเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากเรียนให้มันครอบคลุมเกือบทุกรูปแบบเลยละกัน มันมีมากกว่านี้อีกนะคะ ที่จะรวมไว้ในคอร์สนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นคอร์สติวนะคะ TGAT2 และ TGAT3 นะคะ คือคอร์สเดียวเนี่ยเรียนทั้ง2 part เลยนะคะ พี่อัปเดตใหม่แล้วค่ะ เป็นของปี 67 แล้วนะคะ ก็อัดแน่นค่ะ 17 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีทั้งเนื้อหาแล้วก็ตะลุยข้อสอบนะคะ น้องจะได้เห็นโจทย์แบบครบทุกแนวแน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ น้องสามารถทักแชทนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ หรือจะกดทดลองเรียนฟรีก็คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ
Open Durian เย้